ครับทีนี้ก็มีคนไข้ถามว่าเอ๊ะเราจะรู้ได้ยังไงนะครับ ว่าปีกจมูกตัวเองบานหรือเปล่านะครับ ก็โดยทั่วไปนะครับ เราก็ต้องดูองค์รวมของคือสัดส่วนเนี่ยเราต้องดูองค์รวมของจมูก ดูองค์รวมของใบหน้านะครับด้วยนะครับ แต่ว่าถ้าง่ายๆง่าย ๆเลยก็คือถ้าตามตำรานะครับก็จะดูว่าปีกจมูกเนี่ยบานไหมก็คือเราดูตรงหัวตานะครับ ก็คือโดยทั่วไปแล้วเนี่ยปีกจมูกเนี่ย โดยประมาณหัวตาไม่ควรเกินหัวตาหรือเกินมาได้สัก1มิล1มิลครึ่งนะครับ อย่างมากที่สุดก็คือ2มิลนะครับ ก็คือหัวตาเนาะ เนี่ย ประมาณนี้ครับก็จะถือว่าปีกจมูกไม่บานนะครับ ถือว่าเป็นสัดส่วนที่ปกติ เพราะมันใบหน้าเราเนี่ยจริงๆแบ่งเป็น 5 ส่วนนะด้านกว้างนะครับ ก็ส่วนนี้ก็ควรจะเป็น1ใน5นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องดูองค์รวมทั้งหมดทั้งใบหน้าทั้งองค์รวมของจมูกด้วยนะครับ ว่ามันเป็นสัดส่วนที่พอดีกันไหมนะครับ อันนั้นก็เป็นแค่ตัวเลขที่แบบหัวตาหรือเกินมา1มิล1มิลครึ่งเนี่ยมันก็คงเป็นเรื่องของสัดส่วนคร่าวๆให้คนไข้เข้าใจง่าย ๆ ให้สื่อสารกันได้ง่ายนะครับ แต่จริงๆแล้วความสวยความงามเนี่ยมันเป็นเรื่องของศิลปะ แล้วก็ต้องดูภาพรวมทั้งหมดนะครับ เพราะฉะนั้นก็ประเมินกันคร่าวๆประมาณนี้นะครับ ว่าปีกจมูกของตัวเองบานหรือเปล่านะครับ